ครับก็สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักนะครับหรือชาว FC ทุกท่านนะครับครับเช่นเดิมนะครับวันนี้พบกับอสมจิตดิษภักดีหรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้นะครับในงาน change color นะครับหรืองานทำสีนะครับวันนี้ออสใช้เป็นลักษณะของ dark brown นะครับหรือเป็นสีน้ำตาลเข้ม A2 นะครับการทำงานที่เราใช้เป็น dark นะครับหรือเป็นสีน้ำตาลเข้มเราต้องการลักษณะของการปกปิดในลักษณะกึ่งของ white hair หรือเป็นแนวกึ่งของผมขาวครับเก็บความรู้นะครับเทคนิคการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy ออสมีการแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงาน change color หรืองานทำสีนะครับออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากยีนหลุยนะครับดีฟรอสนะครับเดสปารีสตลอดจนถึงอเล็กซองนะครับ <coughs> เดสปารีสหรือเป็นลอรีอัลเดสปารีสออสเอาเทคนิคตรงนี้มาเผยแพร่นะครับมาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานที่เราคัดหรือการตัดในกึ่งของรองทรงหรือเป็นรองทรงต่ำนะครับจากจบงานเสร็จแล้วเราก็มาล้างลักษณะของเศษผมแล้วเราก็มาลงในกึ่งของ color cream การทำงานที่ลักษณะของการเรียนรู้นะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษาต่างประเทศออสก็ดูลักษณะของผิวเขาก่อนว่าเขาเป็นแผลฝีหนองหรือตุ่มพุพองไหมตลอดจนถึงลักษณะปลายลายชายแนวมีการบอบช้ำไหมส่วนนะครับการดูแลหรือบำรุงหรือการใช้กันช็อตกันเสียตลอดจนถึงตัว repair เพื่อดูแลหรือปกป้องลักษณะของเส้นผมเก็บความรู้ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็ได้อีกนะครับ4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok นะครับเพียงท่านแอด a c o m SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาแนวทางต่างๆได้จากช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบแขนงกึ่งของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ศึกษาพัฒนานะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมชายฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์ จะดีใจมากนะครับดีใจตอนนั้นก็คือการที่เราไปแข่งขันหรือชิงแชมป์เราเป็นกึ่งของซาลอนนะครับหรือเป็นแนวกึ่งของผมหญิงแต่เรามีโอกาสชนะเลิศนะครับหรือลักษณะของผมชายสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรีก็คือได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นพระท่านในชวนหลีกภัยอันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจนชาว FC ทุกท่านมีการจุบขามีการชื่นชมนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงแล้วออสยังมีแผนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้จากช่อง YouTube อาจจะเป็นงานเรียนรู้ในลักษณะของงานคัดหรืองานตัดอาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมตลอดจนถึงงานแข่งหรืองาน hair show หรืองานแต่งหน้าหรือลักษณะของงาน hairpiece ทุกรูปแบบในแขนงกึ่งของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านอาจจะลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งของเคมีที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ฝรั่งเศสออสจบจากยินหลุยดีฟอสนะครับเดสปารีสอเล็กซองนะครับเดสปารีสตลอดจนถึงลอรีออลเดสปารีสออสเทคนิคของการทำเคมีมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับหรือทำสีผม
หลังจากที่เรา change color นะครับหรือการทำสีในลักษณะของ dark brown หรือเป็นน้ำตาลเข้มเสร็จแล้วเพื่อปกปิดผมขาวนะครับออสก็มาสระหรือดูแลลักษณะของเส้นผมต้องยอมนะครับว่าการทำงานในกึ่งของเคมีสิ่งที่ดีที่สุดจบงานก็คือการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมวันนี้ออสใช้เป็น hair mask หรือเป็น hair and beauty and กึ่งของซาลอนนะครับความหมายก็คือการที่เราดูแลบำรุงลักษณะของการผ่านเคมีอันนี้จะซึมซับหรือลักษณะของเส้นผมให้มีลักษณะของความสลวยหรือกึ่งลักษณะของความสวยงามครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปจากงานใดหรืองานเป่าเซตหรืองานจัดทรงเดี๋ยวมาดูนะครับ color cream หรือการทำสีในกึ่งลักษณะของ dark brown ที่สามารถที่จะปกปิดในลักษณะของเส้นผมส่วนการดูแลหรือบำรุงลักษณะของ hair mask หรือลักษณะของการเชื่อมลักษณะของผมให้มีลักษณะของความมุ้งวิ่งหรือกึ่งของความสวยงามออสมีการแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับศึกษาหรือเรียนรู้ได้อีกนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอคมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษานะครับหรือเรียนรู้นะครับหรือหลักการหรือการพัฒนาได้จากช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันออดงานข่าวสารแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,800 1,900 EP แล้วนะครับ ก็คือไปศึกษาเรียนรู้เอา อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเคมี ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากนะครับยินหลุยดีฟอร์นะครับเดสปารีสอเล็กซองนะครับเดสปารีสหรือเป็นลอรีออลเดสปารีสออสเอาเทคนิคของการทำเคมีในลักษณะของสีผมหรือสายเคติเชียนมาเผยแพร่นะครับมาแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็ได้ทางช่อง YouTube แล้วออสมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเดียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present กันได้ถึงช่องเดียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ถึงช่องเดียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวก็ขอขอบคุณนะครับ และพบกันใหม่นะครับ